ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อาจจะแปลกตาหน่อย วันนี้นะครับผมจะมาเปิดการ์ด Battle of ตลิ่งชันนะ ซึ่งการ์ดนี้นะครับเป็นการ์ดเกมของคนไทยของพัสโลนะครับที่ X กับ Toy Lazy นะ การ์ด Battle of ตลิ่งชันนะครับมันจะเป็นเกมที่เอาการ์ดนะครับมาต่อสู้กันนะครับประมาณนั้นที่ใช้ตัวละครการ์ตูนจากช่องพัสโลนะครับมาเป็นตัว main หลักๆ และแต่ละการ์ดนะครับก็จะมีราคาของมันด้วยนะ เราเลยจะมาเปิดหาการ์ด rare Secret Rare การ์ดที่มีราคานะครับและผมก็ได้ไปสิงกลุ่มอยู่ประมาณสัก 2 เดือนนะครับเพื่อเก็บรวบรวมราคามาทั้งหมดนะ เป็นราคาที่เขาขายกันในกลุ่มนะครับประมาณนั้นนะ ซึ่งเป็น community ของ Battle of ตลิ่งชันเลยนะ ก่อนที่เราจะเปิดนะครับมันจะมี 2 ประเภทนะ ประเภทแรกคือที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็น Starter Deck นะครับก็ตามชื่อเลยครับเป็น deck ที่เริ่มต้นนะ มีให้พร้อมเล่นนะครับมีหลากหลาย deck ซึ่งตอนนี้ในปัจจุบันในขณะที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด 5 แบบ จะมีตั้งแต่ SD01 นะครับจนถึง 05 นะตอนนี้นะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นอันนี้ ซึ่งมันคือ Booster Pack นะครับเป็นแพ็คเสริมที่เอามาไว้จัด deck เพิ่มจาก deck เริ่มต้นตรงนี้นะ เพราะว่า deck นะครับสามารถ custom เองได้นะประมาณนั้นนะ ขอแค่อยู่ในกติกาก็พอนะครับ ซึ่งมันจะมีแบบนี้ด้วยนะครับที่เราจะมาเปิด แต่เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก Starter Pack ก่อนนะครับ อันนี้นะครับจะมีเป็นพวก Paper Rare นะ แต่ถ้าเราเปิดไม่ได้มันก็ไม่มีราคานะ เพราะว่าในนี้มันเหมือนกันทั้งหมดนะครับทุกกล่องเลยนะ แค่จะมีการ์ดพิเศษนะครับที่เขาแบบจะให้ลุ้นแค่ใบหนึ่งแค่ใบเดียวเท่านั้นนะ แต่ถ้าเราได้นะครับก็คือ กำไรเลยนะครับประมาณนั้นนะ ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้มีแค่ Paper Rare นะ มันจะมีเป็น cardboard Rare ด้วยนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า CBR นะครับ ส่วน Paper Rare คือ PPR นะครับประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวเราดูลักษณะกล่องกันก่อนนะ ลักษณะกล่องนะครับ ตรงกล่องนะครับก็จะมีบอกไว้เลยนะว่ามีอะไรบ้างในกล่องนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปลุ้นเอาเองนะข้างใน การ์ด main deck นะครับทั้งหมด 50 ใบนะครับ การ์ด life 5 ใบนะครับ ก็คือการ์ดพลังชีวิตนะ ซึ่งก็จะมีบอกชื่อเลยนะครับว่ามีการ์ดชื่อว่าอะไรบ้างนะครับประมาณนั้นนะ มีระดับความ rare อยู่เท่าไหร่นะครับ ในนี้ที่เราต้องลุ้นน่าจะเป็นเมียพระอิศวรนะครับ แต่นี่ตามกล่องเป็นพระอิศวรนะ โอเคเดี๋ยวผมขอใส่นี่ก่อน ไหนๆก็ซื้อมาละ อ่ะ พร้อมแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราลองมาเปิดดู โอเค กูว่าเอาออกดีกว่าเหมือนคนใส่เฝือกเลยวะ <laughs> โอเคลุ้นพร้อมกัน คือการ์ดไม่ใช่ว่ามันใหญ่เท่านี้นะ คือข้างในมันจะเป็นแบบนี้นะครับลุ้นพร้อมกันนะ ผมไม่เห็นเลยนะตอนนี้ลืมบอกไปเลยว่าเราจะเปิด Starter Deck นะครับทั้งหมดนะครับ อย่างละ 10 กล่องนะ กล่องละ 349 บาทนะครับ 10 กล่องผมจะเรียกว่าเซตหนึ่งแล้วกันนะ ก็เซตละ 3,490 บาทนะครับประมาณนั้นนะ มาดูว่าวันนี้เราจะได้หรือเปล่านะ 1 กล่องถ้าได้ 1 การ์ดก็กำไรแล้วนะครับ หน้าตาการ์ดเขาจะเป็นแบบนี้นะ ก็ข้างหลังก็จะประมาณนี้ เขียนว่า Battle of ตลิ่งชันนะครับ มันอาจจะซ่อนอยู่ข้างในนะ ไม่มีนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูภายใน deck นะครับว่ามีอะไรบ้างนะ พระอิศวรนะครับ ก็จะเป็นตัวละครการ์ตูนในช่องพัสโลนะครับ ประมาณนั้น พระนารายณ์นะครับ เมียพระอิศวรนะครับ จริงๆการ์ดในนี้ก็มีราคานะครับ แต่ว่าราคามันไม่ได้สูงนะ แบบหลักสิบอะไรอย่างนี้นะ พระอินทร์นะครับ นนทกเนี่ย ตอนที่กำลังล้างเท้าอยู่อะไรประมาณนี้ ช่างแอร์ดวงซวย เทวดานักมวย เทวดาแบงค์ เด็กถ่ายเอกสารอะไรประมาณนี้นะครับ เทวดาตัวเปิด แล้วก็แต่ละการ์ดนะก็จะมีความสามารถบอกไว้อยู่นะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะ จะมีค่า cost นะครับ มีค่า gem นะครับ มี power นะครับ อันนี้เอาไว้โจมตีนะ ตัวนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์แยกหมวดหมู่ไปอีกนะครับ ว่าการ์ดนี้คือหมวดไหนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเทวดานะ เนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นเทวดานะครับ อันนี้ก็จะเป็นยักษ์แบบนี้ครับ ก็จะมีแยกไปแบบนี้นะ ซึ่งวิธีการเล่นจริงๆผมก็ยังเล่นไม่เป็นหรอก แค่รู้พอคร่าวๆว่าใช้การ์ดโจมตีกันนะครับ โอเค ต่อไปกล่องที่2นะครับ มาดูว่ามีหรือเปล่า จะเป็นใบนี้นะครับ ถ้ามีนะ เมียพระอิศวรนะครับ โอเค มาดูว่าได้หรือเปล่ารอบนี้ มันน่าจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันทั้งหมดนะครับ ส่วนถ้าเป็นการ์ดบอร์ด rare ครับ อยู่ที่1,100ใบเดียวจบครับ บอกเลย มาดูว่าอันนี้มีไหม โอเค เป็นใบปกตินะครับ กล่องที่ 3 ผมจะไปแบบไวๆเลยนะ เพราะหลายกล่องมากนะครับ ประมาณ 50 กล่อง รวมทั้งหมดก็ประมาณ10,000กว่าบาทนะครับ ประมาณนั้น ต่อไปนะครับ อันนี้ มีไหม ไม่มีนะครับ กล่องที่ 4 ไม่มีนะครับ ใบปกติ กล่องที่ 5 นะครับ ครึ่งทางแล้วนะครับ มีเปล่า ปกตินะครับ คิดว่าน่าจะลุ้นแค่ใบนี้ใบเดียวเลยนะครับ ไปต่อ และก็มันจะมีแค่แบบใดแบบหนึ่งเท่านั้นนะครับ ไม่มี 2 แบบในอันเดียวนะครับ ใน deck หนึ่งเนี่ยจะมีแค่แบบใดแบบหนึ่ง ต้องมาลุ้นว่าเป็น paper rare หรือว่าเป็นการ์ดบอร์ด rare นะครับ โอเค ใบปกตินะครับ ผ่านไป 6 กล่อง เหลืออีก 4 ปกติครับ กล่องที่ 8 นะครับ โอเค มีไหม อันนี้เป็นปกตินะครับ กล่องที่ 9 แล้วครับตอนนี้ อันนี้มีหรือเปล่า ไม่มีครับปกติ ไม่มีนะ ไม่มี <laughs> อย่าย้ำอย่าย้ำ <laughs> กล่องที่ 10 ครับ จริงๆแล้วมันควรจะเป็นกล่องสุดท้ายนะ แต่ว่าผมซื้ออันนี้มา งูพระอิศวรเนี่ย ไอ้งูเนี่ย มันก็เลยมีการแถมมานะครับ ประมาณนั้น ก็จะเป็น 11 กล่องนะครับ แถมมากล่องหนึ่งนะ กล่องที่ 10 นะครับ มา อันนี้เป็นใบธรรมดานะครับ กล่องที่ 11 นะครับ กล่องสุดท้ายนะครับ กล่องแถมนะอันนี้ อาจจะได้กล่องแถมก็ได้นะ แต่ถึงได้ตอนนี้เราก็ไม่มีกำไรทั้งนั้นครับ กล่องสุดท้ายนะครับ กล่องที่ 11 นะ มาไหม ไม่มานะครับ เป็นใบปกตินะครับ อันนี้ SD01 หมดไปแล้วนะครับ ตัวตึงไกลลาด ต่อไปเป็นวีรบุรุษปากซอยนะครับ SD02 นะ กุยนายฮอนนะครับ มีทั้งหมด 50 ใบ main deck นะครับเหมือนกันนะครับ อันนี้สิ่งที่เราต้องลุ้นก็คือ Paper Rare นะครับ ราคานะครับจากที่ผมเห็นในกลุ่มอยู่ที่ 2,800 ครับ ถ้าได้ 1 ใบนะ บอกเลยได้แค่ทุน <laughs> 1 ใบได้แค่ทุน กล่องแรกนะครับ กุยนายฮอน มาหรือเปล่าแต่เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าข้างในมีอะไรบ้างนะกล่องนี้ก็จะมีริกกี้เพื่อนรักนะครับคือที่เห็นซ้ำๆหลายๆใบเนี่ยเอาไว้จั่วนะครับประมาณนั้นบางอย่างก็มีใบเดียวนะครับอย่างเช่นแบบนี้นะครับวีรบุรุษปากซอยนะจริงๆอันเนี้ยถ้าเป็น paper rare นะจะมีราคานะครับมีฮอลนะ นายนะครับครูภาษาไทยนะนักเรียนแบงค์นะครับมีเด็กไม่ชอบแมลงสาบมากๆตำรวจนะครับเด็กไม่ชอบแมลงสาบประมาณนี้นะครับอีกอันนะครับก็จะเป็นลุงข้างห้องนะแท็กซี่ตีนเปล่านะครับใช้ตีนขับรถ <laughs> ไอ้ดำนะครับปื๊ดเด็กติดยารัฐทุยผู้พิทักษ์ราชินีไม้เกาหลังนะครับบำเพ็ญประโยชน์สละเพื่อนเพื่อช่วยเพื่อนสมชายห้องเช่าถูกๆแล้วก็อันนี้คือ life card นะครับไม่นะกุยไม่นะฮอลไม่นะนายไม่นะไอ้นาย ไม่นะครูนะครับไม่นะจามานนะครับการไล่คือการ์ดพลังชีวิตของเรานะครับถ้าโดนโจมตีจนพลังชีวิตหมดนะครับก็จะแพ้นั่นเองครับง่ายๆเลยโอเคกล่องที่2นะครับมีหรือเปล่า จะเป็นใบนี้นะครับ อันนี้ไม่มีนะกล่องที่3นะครับ กล่องที่4นะครับ แต่เปิดดูก็ไม่มีนะครับก็มีแค่ใบนี้นะครับไปแบบไวๆกล่องที่5ปุ๊บ กล่องที่6นะครับ อันนี้ ไม่มีนะครับ กล่องที่7นะครับ อันนี้ ไม่มีนะครับใบปกติ กล่องที่8อันนี้ ไม่มีนะครับใบปกตินะ กล่องที่9เจ๊งแน่นอน เจ๊งแจ๋ว <laughs> เจ๊งเจ้าสับจริงกระดิเจ้า <laughs> อันนี้เฮ้ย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 มาเว้ย วีรบุรุษปากซอยการ์ดบอร์ด rare นะครับแต่ว่าอันนี้ราคาไม่แรงนะครับราคาอยู่ที่500 บาทนะครับ ใบนี้นะแต่ก็ยังดี ที่มีสักใบหนึ่งนะ detail ก็ประมาณนี้นะครับ มีคำว่า only one นะครับ cross 6นะครับประมาณนี้นะครับ1ใบกล่องสุดท้ายนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอีกใบเว้ยเว้ย ได้มาอีกใบนะครับ500 บาทนะครับโอเคนะครับเราได้2ใบนะครับกุยนายฮอลนะครับ วีรบุรุษปากซอยนะครับ2ใบเลยนะใบละ500 บาทนะครับอันนี้หมดนะครับสำหรับ SD02 นะครับ วีรบุรุษปากซอยนะครับต่อไป SD03 นรกก็แค่น้ำพริกอันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะน่าจะเป็น Paper Rare ครับของสุวรรณนะครับ 2,800 นะใบหนึ่งแล้วก็มีสุวรรณครับการ์ดบอร์ด rare นะครับ 1,100 นะครับ โอเคกล่องแรกขอกล่องแรกอะไรแล้วแบบเฮ้เฮ้คนดูกูแทบไม่ได้ลุ้นเลยเนี่ยเฮ้สงสารคนดูแล้วเนี่ย สงสารกูก่อนเนี่ย <laughs> กล่องแรก ข้างในนะครับก็จะมีพญายมนะครับสิมพลีนรกนะครับสุวรรณนะเนี่ยอันนี้แหละที่เราต้องลุ้นนะครับ นายนิรยบาลนะพ่อจีจ้านะครับนายนิรยบาลแว่นนะครับนายนิรยบาลอ้วนนายนิรยบาลชาวนา นายนิรยบาลปฏิรูปนายนิรยบาลกล้ามนายนิรยบาลแบงค์แม่นีโม่ขยับไม่ได้โอเคประมาณนี้ครับเซตที่2นะปื๊ดคนดีนะครับนี่เป็นไงรับใบปริญญาจากพญายมไปเลยคนดียังไงไปอยู่นรกวะ <laughs> มันไปรับใบปริญญากับพญายมพวกบาปหนา เจ้าที่ตำรวจสัมภเวสีตำรวจสัมภเวสีปวินตำรวจสัมภเวสีนิวัฒน์กระทะทองแดงบัญชีหนังหมานะมาเป็นตัวเลยนะหอกแหลมแทงทุกวัน แทงตืด <laughs> จิ้มมันเลยจิ้มนะครับแล้วก็การ์ดไลท์นะครับไม่นะนีโม่ ไม่นะเต๋า ไม่นะไอ้ดำ ไม่นะแบงค์ ไม่นะพญายมพญายมก็ไม่รอดโอเคประมาณนี้ครับกูเศร้าเลยอะรีวิว deck ตอนเนี้ย <laughs> กล่องที่2อ่ะโอเคมาดูว่าอันนี้มีไหม สุวานะเป็นใบปกติครับกล่องที่3อันนี้นะมีไหม ไม่มีนะครับ กล่องที่4ครับ มีไหม ไม่มีนะครับ กล่องที่5ครับ เอ้ยแต่เดี๋ยวปื๊ดคนดีทำไมอยู่ข้างหน้า อ๋อปกติ กูเป็นอะไร <laughs> เอ้ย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 เหมือนจะมีเหมือนจะมีเหมือนจะได้นะเหมือนจะได้นะแป๊บนึงแป๊บนึงใช่ไหมเนี่ย อ้าว <laughs> อะไรของกูวะ <laughs> กูหลอกตัวเองใช่ไหมเนี่ยถือว่าเป็นความหวังเล็กๆน้อยๆกล่องที่6นะครับมีหรือเปล่า กูดูอะไรวะ <laughs> มีไหม ไม่มีนะครับ กล่องที่7อันนี้ ไม่มีนะครับ กล่องที่8นะครับ มาดูว่าอันนี้จะมีหรือเปล่าครับ อันนี้ ไม่มีนะครับเป็นใบปกติครับสุวรรณครับกล่องที่9และอันนี้ยังไงเป็นใบปกติครับ SD03 กล่องสุดท้ายครับนรกก็แค่น้ำพริกนะครับ อันนี้นะครับ เฮ้ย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 มีใบนี้นะครับ สุวรรณนะครับ CBR นะครับการ์ดบอร์ด rare นะอันนี้ราคาอยู่ที่ 1,100 บาทนะครับ จริงๆ การสัมผัสมันไม่ได้เป็น texture ของลังนะครับ ก็ background จะเป็นแค่ลังนะครับ ส่วนการลงสีนะจะเป็นการสเก็ตนะครับ ประมาณนั้น และเขียนว่า only one ตรงนี้นะครับ only one นะครับ จะใช้ได้แค่ 1 ใบต่อ 1 deck นะครับ ขอการจ่าย 5 นะครับ power 0 นะ ซึ่งเราได้มาแค่ใบนี้ครับ SD03 แค่นี้เลยใบเดียวนะครับ ต่อไปนะครับเป็น SD04 นะครับ ทหารไก่ชนเขา เขาชนไก่หรือเปล่าวะ <laughs> ก็เหมือนกันนะ อันนี้คือ main deck 50 นะครับ การ์ด ride 5 ใบนะครับประมาณนั้น อ่ะ มาลุ้นกัน จะได้อีกสักใบ 2 ใบหรือเปล่า โอเค ข้างในก็ประมาณนี้นะครับ ของแรกนะครับ ข้างในนะครับก็จะเป็นกัปตันแบงค์แทงเรนเจอร์นะครับรถหลังถนน แล้วก็เมการอดอนะครับ อันนี้แหละที่เราต้องลุ้นนะ อันนี้เป็นใบปกตินะครับ ยังไม่ใช่ใบที่มีราคานะครับ จ่ามะนาวแทงเรนเจอร์ จ่าแดงเดือดแทงเรนเจอร์ รถถังแทงเรนเจอร์ พลเอกปุ้มปุ้ยนะติดยศเพียบเลยนะครับ สอหอไล่จับเด็ก อรุณีข้าวมันไก่เมียจ่า นี่พลทหาร ทหารฝูงบินต่ำ <laughs> ตัดหญ้า <laughs> ตัดหญ้า การ์ดอีกเซตนะครับของ deck นะ ก็จะเป็นคนจับใบดำนะครับ นี่ดีใจนะ ได้ใบดำ กูรอดแล้ว <laughs> ส่วนคนจับใบแดง <laughs> แบตเตอเลียนถือแบตเตอเลียนนะ โดนไถได้หัวเกรียน <laughs> ได้ใบแดง ไอ้หนุ่มรอดอนะ I need medic นะต้องการ medic นะใบดำใบแดงอันนี้ลุ้นนะครับ กาซาชีวิต <laughs> เพื่อชาติขึ้นมาเลยว่าไอ้ลูกลิง <laughs> ถาดหลุม เขาชนไก่นะครับ ไม่นะมะนาว ไม่นะแดงเดือด ไม่นะเจี๊ยบ ไม่นะปุ้มปุ้ย อ๋อ ปุ้มปุ้ยตาย เอ้า <laughs> ไม่นะพระอินทร์นะครับไอ้พระอินทร์มาได้ไงเนี่ยประมาณนี้นะครับสำหรับที่เราต้องลุ้นก็คือเมการอดอนะครับ ซึ่งก็จะมี 2 แบบเหมือนกันนะครับ Paper Rare กับ Cardboard Rare แต่ตอนนี้คือเรายังไม่ได้ Paper Rare เลยนะครับ Cardboard Rare ของ deck นี้อยู่ที่ 500 นะครับ ส่วน Paper Rare นะครับ จะอยู่ที่ 900 นะครับ กล่องที่ 2 นะครับ ลุ้นแค่ seal นี้นะครับ แค่ seal นี้ seal เดียวเลย มีหรือเปล่า โอเค เป็นใบปกตินะครับ กล่องที่ 3 ครับ มาไหมโอเค ปกตินะครับ กล่องที่ 4 ครับ กล่องที่ 4 ยังไง โอเค ใบปกตินะครับ กล่องที่ 5 มาไหมโอเค ปกตินะครับ กล่องที่ 6 นะครับ กล่องที่ 6 ยังไง เป็นใบปกติครับ กล่องที่ 7 นะครับ โอเคเป็นใบปกติครับ กล่องที่8นะครับ โอเคนะครับเป็นใบปกตินะ กล่องที่9นะครับ ยังเป็นใบปกติอยู่นะ กล่องสุดท้ายนะกล่องที่10นะ เอ้ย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 เห็นแวบๆเห็นแวบๆเดี๋ยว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 มาผมบอกเลยมาแน่กล่องนี้ มาแล้ว เมการอดอ Paper Rare นะครับอันนี้ใบนี้900 บาทนะครับ Paper Rare นะครับจะมีพื้นหลังนะครับ background เป็นสมุดนะแล้วก็การลงสีนะจะเป็นสีแบบสเก็ตนะ กล่องสุดท้ายพอดีนะครับ900 บาทนะครับ มี cost 6นะครับ gem 3นะครับอยู่ในหมวดของหุ่นยนต์นะครับอันนี้แล้วก็ power 6นะครับ only one นะครับมีได้แค่ใบเดียวใน deck เท่านั้นนะครับอัปเดตกันก่อนที่จะไป SD05 นะครับเราได้มาประมาณนี้แล้วนะครับใบแรกๆที่เราได้เลยก็คือวีรบุรุษปากซอยนะครับต่อมาเป็นสุวรรณแล้วก็เมการอดอนะครับล่าสุดสองใบนี้นะครับก็คือ 1,000 บาทแล้วนะครับใบนี้900นะครับ ส่วนใบนี้ 1,100นะครับ 3,000 บาทนะครับในมือนะเจ๊ง <laughs> พูดดังๆว่าเจ๊ง <laughs> ต่อไปนะเป็น SD05 นะครับ deck สุดท้ายแล้วนะครับกำเนิดจากน้ำนะครับ deck นี้เอาล่ะเริ่มกันเลยครับกล่องแรกมี50 main deck เหมือนเดิมนะครับในนี้ครับเราต้องลุ้น Waterman ครับ กล่องแรกนะครับ บึงทมินนะครับ CEO คุณจิระ Waterman นะครับอันนี้เป็นแบบปกตินะครับอันนี้แหละที่เราต้องลุ้นนะครับเป็น cardboard rare กับ paper rare ครับซึ่งราคาของ paper rare จะอยู่ที่900 บาท cardboard rare อยู่ที่650นะครับบึงทมิน People คุณเคนนะบึงทมิน People คุณฮาวีบึงทมิน People คุณอังคณาบึงทมิน People คุณพยาบาลบึงทมิน People คุณบึกบึนนะครับปลาชโดกามกุดปลาดาวกระจายคือบางอย่างจริงๆมันก็ไม่ได้มีในการ์ตูนนะครับบางอย่างจะเป็น art ใหม่นะครับประมาณนั้นปลากระเบนหางแหลมมากนะครับนี่หางอยู่ข้างหน้านะนี่พร้อมแทง <laughs> พิธีกรสารคดีดวงโบ ฉลามอยู่ข้างหลัง <laughs> เพิ่งเป็นพิธีกรวันแรก <laughs> โอเคประมาณนี้ครับสำหรับเซตแรกนะครับแต่การ์ดสวยมากนะมีแบบมันจะเป็นฟลอยนะครับอันนี้กล่องที่2นะครับ โอเคเป็นใบปกตินะครับ กล่องที่3โอเคเป็นใบปกตินะครับ กล่องที่4นะครับ เฮ้ยเฮ้ยมาเว้ย Waterman cardboard rare ครับอันนี้650ครับเอาเงินก่อนเลยฮะ ไม่เอาข้อมูลเลยนะ <laughs> เอาเงินก่อนเลย <laughs> background ข้างหลังก็จะเป็นลังนะครับ ลายเส้นก็จะเป็นสเก็ต เป็นเส้นดำๆเลยนะเป็นการแค่สเก็ตเงานะครับ4กล่องเองนะรอบนี้มาแค่4กล่องนะรอบนี้ cost 5นะครับ gem นะครับ2แล้วก็ only one นะครับ power 4นะครับกล่องที่5ครับจริงๆก็ถ้า Paper Rare จะคุ้มกว่านะครับ กล่องนี้มีหรือเปล่าโอเคไม่มีครับ กล่องที่6นะครับ โอเคเป็นใบปกติครับอันนี้มันลุ้นแค่นี้จริงๆนะครับกล่องที่7นะครับ มีหรือเปล่าโอเคเป็นใบปกติครับ กล่องที่8นะครับ จะมาหรือเปล่าโอเค ใบปกติกล่องที่9ครับ โอ้โหยังไม่มานะครับมาแค่ใบเดียวตอนนี้ การ์ดบอร์ด rare กล่องสุดท้ายครับ จะมาหรือเปล่าโอ้โหไม่มาครับมาแค่ใบเดียวนะแล้วก็สรุปที่เราได้มาทั้งหมดนะครับก็จะเป็นวีรบุรุษปากซอยนะครับ สุวานนะครับ เมการอดอและใบสุดท้ายก็คือวอเตอร์แมนนะครับอันนี้500นะครับ2ใบ1,100นะครับสุวานนะครับ ใบละ 1,100 บาทนะครับเมการอดออันนี้900นะครับ วอเตอร์แมนอันนี้650ครับรวมทั้งหมดแล้วนะครับถ้าเราขายพวกนี้นะครับก็จะได้ประมาณ 3,650 นะครับเท่ากับ10 กล่องนะครับที่เราซื้อมานะครับเรียกได้ว่าเจ๊งนะครับเจ๊งเลยนะครับอันนี้คือเจ๊งเลยนะครับแต่ว่าสามารถสะสมไว้ได้นะครับซึ่งประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราจะมาเปิดกล่อง booster นะครับเป็นพวกแพ็คเสริมที่ต่อจาก Starter Deck นะครับซึ่ง Starter Deck จะให้ลุ้นแค่ใบเดียวแต่ booster ครับจะลุ้นใบที่มีราคาเนี่ยมากกว่า10ใบนะครับเราต้องมาลุ้นว่าเราจะได้ใบไหนที่มีราคาบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องพอไว้นี่ก่อนไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ